สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินมาพร้อมกับวัยรุ่น Club Style ค่ะ คันนี้เป็น Harley Davidson SPORTSTER 48 รถปี 2020 นะคะลูกค้า สำหรับคันนี้ค่ะเลขไมล์นะคะ 10,637 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson SPORTSTER 48 คันนี้ค่ะลูกค้า คันนี้แต่งแบบ LOW S เลยนะคะ สเปคของตัวรถก็เป็นรถปี 2020 สเปค MY นะคะ 48 ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ค่ะ 1,202 ซีซีนะคะสำหรับคันนี้ไม่เหลือเค้าโครงเดิมความเป็น 48 เลยใช่ไหมคะสำหรับของแต่งเนาะคันนี้แต่งจุกๆค่ะ จัดหนักจัดเต็มค่ะ ท่อนะคะเป็น Two Brother นะคะกรองเป็น RSD หรือว่า Roland Sands Design ค่ะ คันนี้นะคะจูนกล่อง TTS นะคะ แล้วก็โช้คหลังคันนี้เป็นโช้คหลัง YSS ค่ะ ถังน้ำมันนะคะ บวกกับบังโคลนหลังนะคะ เป็นของรุ่น LOW S นะคะ ชุดโม่งค่ะ เป็นชุดโม่ง Memphis นะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะคะ ไฟหน้าเป็นของรุ่น Street Bob นะคะ ตุ๊กตาค่ะ เป็นของ Pazoma นะคะ บวกกับแฮนด์ FLY ค่ะ สูงรวมกัน 14 นิ้วนะคะ ปลอกแฮนด์ก็เป็นปลอกแฮนด์ยางนะคะ ใส่คาดกลางถังน้ำมันมานะคะ เรือนไมล์มาอยู่ตรงกลางเหมือน LOW S เลยค่ะ เบาะเป็นเบาะตอนเดียวยาวนะคะ Club Style พักเท้าคนขับ พักเท้าคนซ้อนนะคะ เป็น Club Style เช่นเดียวกันเลยนะคะ ฝา Derby ฝา Timer นะคะ เป็น HD ค่ะ หล่อๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นี่ค่ะ อีกมุมนึงนะคะ นี่ค่ะฝา Derby นะคะ HD นะคะ คันเกียร์เป็น Club Style เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งพักเท้าคนขับ พักเท้าคนซ้อน แล้วก็คันเกียร์เลยนะคะ แล้วก็สายหัวเทียนนะคะ สีส้ม Screaming Eagle ค่ะ แล้วก็ครอบหัวเทียนเป็นของ HD นะคะ ไฟเลี้ยวหน้าเป็น LED ด้วยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ค่ะราคาค่าตัวนะคะตารางการดาวน์การผ่อนค่ะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดไว้ให้เช่นเดิมลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหาแอดมินเจนได้เลยนะคะใครนะคะที่มองหาอยู่นะคะคันนี้แต่งมาให้ครบจบแล้วจริงๆค่ะถังน้ำมันใหญ่เดินทางไกลได้นะคะแล้วก็มีโม่งมีตุ๊กตาแต่ง Club Style ทั้งหมดค่ะเรียกได้ว่าจบเลยนะคะ ลูกค้าสนใจโทรหาแอดมินเจนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่ในคันหน้านะคะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ